หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราวัดลงมาครับ โอเคไหม ซึ่ง ห้าพัน จุดมันอยู่ที่ สามสามสี่สาม และ สามสองเก้าสี่ หมายความว่าอะไร หมายความว่าชุดการเคลื่อนที่ของ day ชุดนี้ ตราบใดก็แล้วแต่ที่ยังไม่ข้าม สามสามเก้าสี่ สามสามเก้าห้า ชุดการเคลื่อนที่นี้เขาจะลงมาตาม target นี้ที่ผมให้ อย่างน้อยๆคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สามสามสี่สาม อย่างน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สามสามสี่สาม นะครับ เป็นจุดที่เขานะครับ ควรจะลงมาทดสอบนะครับ ตีเส้นไว้ก่อน สามสามสี่สาม คือ ห้าพัน จุดนะครับ สามสองเก้าสี่ คือ หนึ่งหมื่น จุดใน time frame day เราก็ย่อยไปดูใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเป็น พี เอ เอส ต่อเนื่องนะครับ เขาเป็น พี เอ เอส ต่อเนื่อง ถูกต้องไหมนะครับ รวมถึงชุดนี้ด้วยก็เป็น พี เอ เอส เห็นไหม เกิดเป็น พี เอ เอส นะครับ ตามเทรน เห็นปะ พี เอ เอส ตามเทรนนะครับ เขาก็มีแท่ง confirm คือแท่งนี้นะครับ ที่ไว้วัดระยะ แน่นอนว่าเขาครบระยะของเขาไปเรียบร้อยแล้ว สามพัน จุด เกิดการพักตัว สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดการ sideway ถูกไหม ตรงนี้เกิดการ sideway มันคือ sideway ใน time frame หนึ่งชั่วโมง อย่างที่ผมบอกไป เขาจะ sideway ใน time frame ที่เล็กกว่าตัวเขา พักตัวแล้วก็ sideway ใน time frame ที่เล็กกว่าตัวเขานะครับ แต่ day ยังไม่จบรอบวิ่งนะครับ หนึ่งชั่วโมงเป็น sideway ที่เราเห็นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครมองเป็น พี เอ บี ไม่ผิด แต่อย่าลืมคำนึงถึงวงจรของกราฟ และระยะวิ่งของ time frame ที่ใหญ่กว่าตัวมันนะครับ ระยะวิ่งที่ใหญ่กว่าตัวมัน อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะครับ ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับ พอได้นะครับ แบบนี้ปุ๊บ เรามาดูต่อครับว่า เฮ้ย ถ้าฉันไม่ได้ S จากข้างบนลงมาเนี่ย ถ้าฉันจะรอ B เงื่อนไขไหนที่ฉันจะรอ B ได้บ้าง เฮ้ย กราฟชุดนี้จาก อาร์ เอส ไอ อ่ะ มันขึ้นไปทำ overbought และไอ้ overbought ชุดนี้มันก็วิ่งมาจากอะไรฮะ oversold ในชุดที่ผ่านมา เออ และไอ้ overbought ของ เอช โฟร์ ตรงเนี้ยมันทำให้เกิดอะไรใน time frame ที่เล็กกว่าตัวมัน มันทำให้เกิดสัญญาณ bearish divergence ที่ เอช วัน อันนี้ตรงตามที่วิเคราะห์ให้เลยนะครับ bearish divergence ที่ เอช วัน นะครับ แล้ว เอช วัน เกิดอะไรขึ้นบ้างนะปัจจุบัน เฮ้ย เอช วัน เกิด oversold ลูกแรกไปแล้ว แต่ เอช โฟร์ ยังไม่มี oversold อ่า เอช โฟร์ อาร์ เอส ไอ ยังไม่มี oversold ของ เอช โฟร์ ถูกต้องไหม เอช โฟร์ ยังไม่ลงมา oversold นี่ในโซนเนี้ยยังไม่ลงมา oversold หมายความว่าอะไร Day มีระยะวิ่งค้างไว้ เป็นไปได้ไหมในอนาคตที่ Day นะครับเขาจะลงมาให้ครบระยะ แล้วกลายเป็นว่า เอช โฟร์ ก็วิ่งลงมา oversold Day วิ่งมาครบระยะ เอช โฟร์ ลงมา oversold แล้วมันทำให้ เอช วัน กลายเป็นสัญญาณของ bullish divergence แล้วกลับตัวขึ้นมาตาม cycle ของเขาอีกรอบหนึ่ง เออ โอเคไหม เพราะนั้นการที่จะเกิด bearish เอ่อ bullish divergence ได้ หมายความว่าเราควรจะเห็น low ที่ต่ำกว่า สามสามห้าสอง ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมครับ ถ้าเขาถ้าเราจะเกิด ถ้าเขาจะเกิดเป็น bullish divergence เราจะต้องเห็น low ที่ต่ำกว่า สามสามห้าสอง ซึ่งต่ำกว่า สามสามห้าสอง เป็นไปได้ไหมล่ะ มันจะเป็น สามสามสี่สาม เป็นไปได้ไหมล่ะ มันอาจจะเป็น สามสองเก้าสี่ หรือมันอาจจะมาแค่ในกรอบนี้ สามสามสามหนึ่ง ถึง สามสามสี่สาม อาจจะอยู่ในกรอบนี้กรอบใดหรือราคาใดราคาหนึ่ง
อืมใช่
เป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้จริงไหมครับพี่พี่อ่า นี่คือผมกำลังหาว่าถ้าไม่ได้ S ตรงไหนล่ะจะเป็นการ B ที่คุ้มค่านะครับ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะอยู่ในโซนโซนนี้ อ่า อันนี้คือการคาดการณ์และวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้า คาดการณ์และวิเคราะห์ล่วงหน้าจากอะไรครับพี่ ก็จากเทคนิคที่เราแชร์แชร์กันนี่แหละ ถูกต้องไหมออครับ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้วิเคราะห์อะไรที่มันนอกเหนือจากที่เราแชร์กันเลยนะ นะครับ อยู่แค่นี้อาจจะมีเพิ่มเติมมาในเรื่องของ อาร์ เอส ไอ เพิ่มเติมมาในเรื่องของ Elliott Wave หรืออะไรก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้หนีจากสิ่งที่นะครับ ผมได้แชร์ลิงก์ให้
ผมก็เทรดอยู่แต่ท่าเดิมๆนะซึ่งอย่างที่บอกพวกเราก็เทรดกันอยู่เดิมๆเนี่ยตลอดเลยเนาะ
ก็อยู่แค่นี้ ได้
ใช่
ทีเนี้ยถ้าพี่ได้โซนอ่ะทีนี้ผมอธิบายวนซ้ำแบบนี้อีกรอบหนึ่งใครที่เข้าใจมากขึ้นครับ พิมพ์ห้าห้าให้ผมหน่อย ใครที่เข้าใจมากขึ้นพิมพ์เลขห้าห้าให้ผมนะครับพิมพ์เลขห้าห้าให้ผมหน่อย สวัสดีคุณแมวตัวร้ายด้วยนะครับ
ผมผมที่ขึ้นมาตอนนี้ไม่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 ค่อยถูกโฉลกเลยครับผม
เพราะอะไรอ่ะ
คือช่วงสาระครับผม
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวมันเอาแค่ตอนเช้านี่แหละผมอะผมมีแค่ตอนนี้แหละ
พูดเล่นผมแซวเล่นนะ
ผมก็มีแค่ตอนเช้านี่แหละพี่พี่สาระเดี๋ยวเราบ่ายมาตอนอะไรมาก็ไม่มีละโอเคนะครับอ่าพี่พี่ห้าห้ามาเห็นไหมเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ได้ โอ ดี บี ที่ดีแล้วมันเกิดเงื่อนไขแบบที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยถือเถอะครับพี่น้องถือเถอะนะครับจริงๆนะครับถือว่าผมขอ นะครับ ถือให้ผมหน่อย พี่อย่าไปกลัวรอบที่แล้วมันขึ้นไปหมื่นจุดอะ จากสามสามหนึ่งศูนย์ขึ้นไปสามสี่หนึ่งศูนย์อะพี่มีมีมีบอกว่าโค้ชอยากได้ โอ ดี หมื่นจุด พี่ถามทำไมอะในเมื่อใจพี่มันอยู่แค่ห้าร้อยอะ
เก็บเก็บไกล
พี่
กระโดดเป็นกบเลย
เออผมนั่ง
หัวไปเลย
แบบนั่งคิดให้เนี่ยนะปวดหัวจะตาย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆเออพี่ถือมาถือพันสามพันห้าพันเนี่ย มันก็มันก็มันก็มาได้อยู่เนาะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ว่าพวกเราแบบโอ้โหเข้ามาเทรดแล้วถือได้เลยนะให้พี่ผมฝึก ผมฝึกครับ เราฝึกกันหมดแหละเนาะครับเนาะ
เออฝึกมารอบพี่
ฝึกหมดนะพี่ เรายังคุยกันเลยผมผมเอาครับยังคุยกันทุกวันโอ้เอาครับ อ่าเราลดเราเราเก็บกองรอนก่อนไหมสักบางส่วนเห็นมันขึ้นมาแบบมันใจใจคอไม่ค่อยดี
อืม
เราก็แบ่งเก็บนะทุกคนเราก็แบ่งเก็บนะนะครับเราก็แบ่งเก็บแบ่งถือ ยังมีแอบคุยกันเลยเอาพับเหลือเท่าไหร่ผมเหลือเท่านี้แล้วนะ
<chuckles>
เอาจริงนี่คือเรื่องจริงครับพี่นี่คือเรื่องจริง
ครับ